สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News ในช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้สดๆ นะฮะ ทาง TrueVisions Now ผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเรามากันที่ข่าวแรกของเรานะครับ กับคู่จิ้นคู่นี้โอมฟลุกนะฮะ ล่าสุด ไปทำบุญกันนะฮะ รวมกับแฟนคลับด้วยทำบุญขนาดที่ว่ามีอาคารอเนกประสงค์เป็นชื่อของตัวเองครับ นี่คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับ ของคู่ซี้สุดฟิน โอห์ม ฐิติวัฒน์และฟลุ้ค ณธัชนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกับแฟนคลับผุดโปรเจกต์ดีๆครับ กับโครงการ My Blue ปันรักนะครับ สร้างอาคารอเนกประสงค์ณทัศน์ฐิติวัฒน์แม่ให้กับโรงเรียน บ้านป่า ไม้พระฉายจังหวัดสระบุรีนะครับ ล่าสุดก็เดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีครับ เพื่อร่วมพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์ณทัศน์ฐิติวัฒน์ซึ่งเป็นการร่วมมือร่วมใจรวมกำลังทรัพย์จากแฟนคลับของทั้งคู่ ที่มียอดบริจาคมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะฮะสำหรับอาคารอเนกประสงค์ดังกล่าว สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเด็กนักเรียนทุกคนต่อไป งานนี้เหล่าแฟนคลับที่น่ารักทุกคนพร้อมใจกันแชร์โมเมนต์ภาพบรรยากาศการส่งมอบอาคาร พร้อมกับติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก โอมฟลุก building for school จนทำให้ติดเทรนด์ Twitter เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แม่น่ารักมากนะครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สุดยอดเลยแล้วแบบภาพแบบ ยืนถ่ายรูปกันแบบโอ้โหหวานแหววดีมาก น่ารักมากนะฮะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามากันถึงเดี่ยว สิบสาม ของพี่โน้สอุดม ใครได้ไปดูไหมครับ ใครได้ไปดูไหมฮะ ได้ไปดูไหมครับ อ่าในครั้งนี้นะครับเขาก็จะมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษนะครับ เธอผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่พี่โน้ตเนี่ยปลื้มใจอยู่แล้ว จะเป็นใครติดตามเลยครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เบลล่า ราณีนั่นเองนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับ เมื่อนางเอกสาวเบลล่า ราณีครับ หอบดอกไม้ช่อสวยช่อยักษ์ไปเซอร์ไพรส์แสดงความยินดีกับพี่โน้สอุดมนะครับ หลังจากจบโชว์เดี่ยว สิบสาม บอกได้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนๆต่างกรี๊ดกันหนักมาก เพราะได้เห็นอาการดีใจของเฮียโน้ตที่ได้เจอกับนางเอกสาวที่ปลื้มอยู่นั่นเองนะครับ นอกจากจะคุเข่ารับดอกไม้ ยังสวมกอดเบลล่าแบบตัวลอยอีกด้วยคุณผู้ชมครับ โดยเบลล่าเองนะครับก็ได้ลงภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นแสดงความยินดีด้วยว่า เดี่ยว สิบสาม เอ็กซ์ บุพเพอาละวาดยินดีกับทุกความสำเร็จของเฮียและขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้กับพวกเรานะคะแล้วก็แฮชแท็กไปยังอุดม Official นะครับ และจากภาพเบลล่าก็ยังมีโอกาสได้ร่วมเฟรมของครอบครัวของพี่โน้ตนะฮะได้ถ่ายภาพกับพี่ตูนน้องก้อยอีกด้วยบรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มครับแฟนคลับหลายคนนะฮะก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันยกใหญ่เลยทีเดียวส่วนใหญ่บอกว่าชอบในความดีใจของเฮียโน้ตของเรานี่แหละครับ เฮียบอกชอบตอนได้ได้กอดเบลล่ายกตัวร้อยนี่แหละ <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงคู่รักคู่นี้นะครับคู่ของคุณนุ่นกับคุณต๊อดภิรมย์ภักดีนะครับอย่างที่เราทราบกันคือเรื่องของความหวานเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกนะฮะแต่คู่นี้เนี่ยไม่หวานจริงนะแต่ความรักเนี่ยเขาแข็งแรงมากล่าสุดเนี่ยนะครับไปเชียร์หวานใจที่สนามแข่งขันรถถึงประเทศเบลเยียมเลยครับ เพิ่งพร้อมใจกันโพสต์ภาพหวานฉลองครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับคู่ของนางเอกหน้าหวานคุณนุ่นวรนุชกับสามีสุดที่รักนะครับคุณต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีที่มักจะไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่ออกมากันสักเท่าไหร่แต่บอกเลยนะครับทันทีที่เห็นนี่น้ำตานี่เต็มเฟรมเลยทีเดียวหวานแบบคุณภาพสุดๆครับล่าสุดนะฮะคุณต๊อดเองก็เดินทางไปที่สนามแข่งรถนะครับที่ประเทศเบลเยียมซึ่งแน่นอนคุณนุ่นเองฐานะของภรรยาสุดที่รักก็ต้องเชียร์และให้กำลังใจถึงขอบสนามอยู่แล้วมีภาพคลิปวิดีโอนะครับที่คุณนุ่นเองเนี่ยปีนขอบสนามเข้าไปถ่ายรูปของสามีตัวเองในสนามแข่งนะฮะหลายคนนี่ยิ้มพร้อมกับตบมือดังๆถึงความพยายามสุดเบอร์ของ เอฟ ซี คนนี้ครับ นอกจากนี้นะครับคุณนุ่นเองเนี่ยก็ยังปล่อยภาพคู่ของเธอกับสามีออกมาให้แฟนคลับได้กดไลค์กันรัวๆอีกด้วย บอกได้เลยถึงแม้จะหวานน้อยแต่ก็หวานนะจ๊ะไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆชนะใจภรรยาคนนี้หมดใจเลยจ้า สุดยอดนะครับอ่ะตอนนี้เรามากันถึงคู่รักอีกหนึ่งคู่คุณอุ้ม ลักขณานะฮะกับสามีของเขาต้องบอกเลยว่าหลายคนอิจฉาเหลือเกินเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณอุ้มเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ดูแลลูกบ้างแหละนะฮะไปเล่นฟิตเนสบ้างแหละภาพที่เราเห็นในโซเชียลเนาะ ล่าสุดคุณสามีใจดีอีกแล้วซื้อรถให้อีกนะให้อีกอีกหนึ่งคันเลยแต่มีเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงซื้อคันนี้ให้ครับ ขอโทษนะคุณผู้ชมฝ้ามันขึ้นแว่น <laughs> ต้องถอดแว่นอ่ะ สวยและสามีรวยมากๆเลยนะครับสำหรับคุณแม่หุ่นแซ่บอุ้ม ลักขณาล่าสุดก็โพสต์รูปอวดรถคันใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่คุณสามีซื้อให้ไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนเพราะเห็นว่าราคาน้ำมันมันแพงเลยจัดรถมินิคูเปอร์นะครับที่เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ภรรยาได้ขับซึ่งคุณอุ้มเองนะฮะก็ได้มีการโพสต์รูปหลายช็อตเลยพร้อมกับแคปชั่นว่าน้ำมันแพงอ่ะป๊าป๊าออกรถให้ไปรับส่งลูกที่โรงเรียนครับป๊าป๊าใจดีที่สุดในโลกขอบคุณค่ะรักมากแล้วก็ แท็กไปยังคุณบอลนะครับกฤษณะ ดอทบอล ซึ่งเมื่อหญิงแย้เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า ไปส่งลูกคันนี้แล้วจ่ายตลาดคันไหนอุ้มตอบเลยครับพอชแม่เรียกว่าสวยและรวยมากจริงๆสามีก็น่ารักด้วยทำเอาเพื่อนๆและชาวเน็ตนี่กรี๊ดอิจฉาอุ้มกันใหญ่เลย สุดยอดอะน้ำมันแพงทำไงดีอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ ซื้อรถไฟฟ้าให้คันหนึ่งแล้วกันเอาไว้เผื่อรับส่งลูกน้ำมันจะได้จะได้ประหยัดน้ำมันนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหม เจ้ามินิคันนี้เนี่ยมีพิธีกรเราคนหนึ่งใช้เหมือนกันนะเพิ่งจัดมาเลยไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่าถ้าเกิดว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยความสวยความแรงนี้เยี่ยมเลยนะแต่ว่าระยะ ระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย มันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งได้อยู่ประมาณสักสองร้อยกว่ากิโลถ้าใครสนใจวิ่งเฉพาะในเมืองนะฮะเป็น choice ที่ดีมากแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับติดต่อผมได้นะฮะผมเป็นเซลล์มินิอยู่ พูดเล่นคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้กับสาวมากความสามารถคนนี้สายป่าน อภิญญาล่าสุดมีภาพยนตร์เรียกว่าเป็นภาพยนตร์อาร์ตละกันออกมาหนึ่งเรื่องให้ชมกันครับ ใจจำลองภาพยนตร์แนวอินดี้เรื่องใหม่ล่าสุดของผู้กำกับชื่อดังนะครับคุณใหม่อโนชาโดยภาพยนตร์ใจจำลองเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องผ่านการผสมผสานเรื่องเล่าเข้ากับมุมมองทางประวัติศาสตร์เป็นเส้นเรื่องคู่ขนานกันระหว่างเรื่องราวในอดีตและสภาพที่เป็นไปในปัจจุบัน โดยมีนักแสดงรุ่นใหม่นะครับเข้าไปอยู่ในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายในอดีตครับ ทางด้านของสายป่าน อภิญญานะครับหนึ่งในนักแสดงนำเผยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็แปลกอีกด้วยเพราะเป็นเรื่องแรกที่มีบทสั้นมากๆและมีระยะเวลาในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างสั้นจึงทำให้รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาครับ
เรื่องใจจำลองก็มีในเรื่องคร่าวๆก็คือเป็นเพื่อน สี่คนนะคะเป็นนักแสดงละครเวทีที่ไปเที่ยวกันที่กาญจนบุรี แล้วก็ เขาก็ไปเที่ยว ดูทางรถไฟดูดูช่องเขาขาดซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แต่ปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ แล้วดำเนินเรื่องที่คู่ขนานไปกับเส้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสองสองสาวที่ไปเดินป่า ก็คือสายป่านกับเวแล้วก็หนึ่งในในสองคนนี้ก็หายตัวไป นอกจากการได้เห็นก็คือการได้ยินนะคะก็คือเป็นหนังที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องเสียงมากเป็นพิเศษ เอ่อตอนที่ ทำหนังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยไอเดียแรกก็คือว่าอยากจะศึกษาความเป็นไปได้ของเสียงในภาพยนตร์โดยที่ไม่ได้ยึดกับ ขนบธรรมเนียมการเล่าเรื่องของเสียงในภาพยนตร์แบบปกติทั่วๆไปก็คือมันจะมีหลายซีนที่ภาพกับเสียงมันจะไม่ซิงก์กันแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ให้ผู้ชมเนี่ยได้ได้ฟังแล้วก็คิดว่ามันมีอะไร ที่ที่ดำเนินอยู่ณขณะนั้นบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไปดูหนังเนี่ยต้องการเข้าใจไปหมดทุกเรื่องแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยในฐานะคนทำเนี่ยเรา เราไม่ได้รู้สึกว่า ทำหนังแล้วต้องให้คนดูเข้าใจกระจ่างแจ้งไปหมดทุกเรื่องนะคะรวมทั้งในฐานะคนดูก็เหมือนกันเวลาเราไปดูหนังเรื่องนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรา ชอบเหมือนกันนะที่ไปดูแล้วมันมีบางอย่างที่เราอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันมี ประเด็นให้ไปคิดต่อว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าในฐานะคนดูเราชอบหนังแบบนั้นในฐานะคนทำเราก็อยากทำหนังแบบนั้นเหมือนกัน
คือหนังต้องบอกก่อนว่าถ่ายทำไว้แบบสี่ปีที่แล้วแล้วค่ะ สี่ห้าปีที่แล้วแล้วแต่ว่า ถ้าที่คุยกับพี่ใหม่เมื่อกี้คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่พี่ใหม่ต้องการจะทดลองอะไรใหม่ๆอย่างเราจะรู้จักพี่ใหม่อโนชาจากภาพยนตร์ที่แบบ อินดี้มากๆใช้ระยะเวลาการถ่ายทำการเตรียมงานคือแบบต่อเรื่องอย่างต่ำก็คือ สองถึงสาม ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่ พี่ใหม่ใช้เวลาเตรียมงานเร็วที่สุดแล้วก็ใช้เวลาการถ่ายทำช่วงของ production เร็วที่สุด เท่าที่พี่ใหม่เคยทำหนังมาเลยคือสำหรับตัวป่านเองอะเมื่อกี้ ป่านได้คุยกับพี่ใหม่ป่านยังรู้สึกว่าพอ feedback คนอื่นดูแล้วเขาว่ายังไงกันบ้างพอป่านได้ยินเรื่อง feedback อะไรเงี้ยป่านก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆพี่ใหม่บอกว่า เป็นหนังที่พี่ใหม่อยากจะทดลองกับเรื่องเสียง อืมมันก็เลยแบบเป็นการ ทำให้หนังดูน่าสนใจขึ้นไปอีกใช่
สำหรับภาพยนตร์เรื่องใจจำลองนะครับจะเริ่มฉายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เฉพาะบางพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น Art Space ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ